สบายดีจ้าเบิ่งสองหน้าร้านเฮ็ดหยังกันน่ะ
ทายาแนวจ้าสบายดีพี่น้อง
น้องนัทกับสาวอ้น
สบายดีพี่น้อง
<laughs> ล้างเรียบร้อยได้นี่เนาะ เพิ่นล้างเรียบร้อยเลยจ้ะพี่น้องเด้อเฮือนชานบ้านช่องเพิ่นกะ มาทายาแนวเองได้บัดนี้
ทำความสะอาดพี่น้องเอ้ย
ทำความสะอาดเรียบร้อยหมดแล้วจ้ะพี่น้องสะอาดสะอ้างหมดแล้วนี่
ทาสี ติดยาแนวยาแนวเบิดเลย ยังขาดแต่ประตูกับห้องน้ำพี่น้องบ้านนี้
เหลือแต่ห้องน้ำกับประตูเนาะอ้นเนาะบัดนี้เนาะ น้องลุง
สบายดีนะลูก
สบายดีกล้องไงอย่าเฝ้าเหยียบนะลูกเด้อยาแนวอ่ะเด้อ เพิ่นใส่ยาแนวให้ น้องน้องนัดมาทาซอยสาวอ้นพี่น้อง เบิ่งเบิ่งจักสิทาเป็นหรือบ่นะมาลุ่มมารวยนั่นบอกได้อ้นเด้อคัน นัดทาบ่ถูกนะ สะอาดสะอ้างแล้วห้ามถือเกิบขึ้นได้บัดนี้เนาะ <laughs> ห้ามถือเกิบขึ้นสะอ้นบอกว่าล้างเรียบร้อยแล้วขี้คร้านล้างรอบสองพี่น้อง
สิได้ล่างอีกอยู่อันค่ะ
ล้างอีกรอบสองแล้วอันนั้นเพื่อเขาสิเฮ็ดอันนี้เด้เนาะ สร้างหยุดเลยเนาะ มื้อนี้สร้างเป็ดก็หยุด
เพิ่นไปเกี่ยวข้าวบ่เพิ่นไปค้นข้าวสวยเมีย
คือสิแม่น
สร้างเป็ดดอก
สร้างเป็ดนี่ก็หยุดเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ไปขนข้าวซอยเมียเพิ่น นัดทาดีๆเด้อลูกเด้อ
แพนด้าออก
เออเห็นอะไรก็ถูทางยาวเลยแหละลูก เป็นบ่เป็นพี่น้องไอ้น้องนัดก็ได้ เพิ่นได้เฮ็ดเองเนาะ
อืมเฮ็ดเองเนี่ยมัน
เพิ่นได้เฮ็ดเองเนาะว่า มันบ่ทันใจสร้างกันเนาะอ้นเนาะ ถ้าสร้างก็มือมามือบ่แล้วบ่ทันใจพี่น้องเฮ็ดเองเลย เดี๋ยวก็สิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้เพิ่นกินอยู่นี่ ให้ถ่ายคลิปตัวนี้แล้วแหละแม่น้อยก็สิหาเฮ็ดของกินของอยากให้
มีแต่สร้างหน้าอะไรประจำอยู่เลย
มีแต่สร้างหน้านี่ประจำมาแต่เช้าๆได้มื้อเช้านี่กับพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งสร้างหน้าเฮ็ด ทาสีอันน่ะบ่ทาสีขอบน่ะบ่น่ะ
สีขอบ
เบิ่งสร้างหน้าเฮ็ดหยังเด้อพี่น้องเด้อ โอ้น้า
สบายดีพี่น้อง
<laughs> อ๋อทาสีขอบบ่
เออ
เออหาอันแนวห้องไว้ได้เนาะอย่ามันถึกอันน่ะเนาะ
แม่
มันถึกนี่นี่ตากะโล บ่ได้ออกได้คันถึกเนาะน้าเนาะ
อืม
โอ้ทาสีขอบไว้จ้ะพี่น้องเด้อ มันคือเบี้ยวบ่น่ะตัวน่ะมันคือเบี้ยวบ่
บ่ เอาสกอตติดไว้ได้ติดสกอตมันเพียงอยู่นะ
โอ้
เอาเทปติดไว้
เอาเทปเขามา
เทปใสนะ
ติดรอบๆโอ้โอ้ แล้วเขาดึงออกเนาะ
นึกออกมันก็เป็น งามอยู่
อ๋อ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 เข้าใจเลยเข้าใจเลยเพิ่นเอาสกอตเทปเด้อเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อติดไว้อืมน้องลุงบ่คิ้วบ่ลูก
อืมอย่าคิวเด้อ
คิ้วได้สีนี่คิ้วๆเนี่ยออกไปแล้วลูกมันคิ้วไป
มีเจ็บหัวได้น้อย
นี่แหละ เอาสกอตเทปบังไว้อันนั้นพอเฮาดึงออกกับเพียงจิตเนาะ
นั่นละ
อันนั้นเนาะเพิ่นอันนั้นเพิ่นเพิ่นบ่ติดกะโหลเป็นแผ่นใส่เนาะ เปลือกมันสิเว้าเนาะหน้าเนาะ
เป็นนี่ก็งามคือกัน
แบบธรรมดานี่ก็
แต่เฮ็ดอยู่ที่
โอเคแหละเนาะ
คันว่าไปทาแบบว่า มั่วๆเลยก็บ่งามเราต้องเฮ็ดให้มันงาม
บ่ สร้างหน้ามาคันทาแบบมั่วๆก็บ่ได้งามเด้อพี่น้องเด้ <laughs> มีแต่สร้างหน้าผู้เดียวเด้อมามื้อนี้พี่น้อง <laughs> มีแต่สร้างหน้ามาผู้เดียวสร้างเฟซน่ะหยุดไปเกี่ยวข้าว สร้างหน้านี่มาบ่ได้ขาดพอพอยังใจสั่งมาเพิ่นว่า <laughs> แม่นบ่นะ
แม่นเลย
แม่นแหละใจสั่งมาพี่น้อง น้องลูกก็เย็นเคียงข้างอยู่พ่อ <laughs> งามเลยเด้เนาะหน้าเนาะโอ้สะออนเพิ่นงามเลย โอบหมด เบิ่งหลอดไฟพี่น้อง เหลือหลายอย่างอยู่ดอกไอ้เป็ดนี่กะเนาะมันเรามาเฮ็ดนี่กะ ทาเขียนอ้อมเพื่อนเลยบ่นี่น่า ทาขอบสีอ้อมอันนั้นเฮือนเลยบ่
อ้อมเลย
เพิ่นซอยกันเฮ็ดคนละไม้คนละมือเด้อเด้อพี่น้องเด้อสร้างหน้ากะทาสีรอบๆอัน เพิ่นเพิ่นเอาห้องลูกสาวเพิ่นก่อนนะจ๊ะพี่น้อง ทาห้องลูกสาวเพิ่นก่อนเพิ่นว่า แล้วจังสิมาต่อห้องสาวอ้น หลังจากห้องสาวอ้นแล้วก็ ห้องโถห้องรับแขกใหญ่พี่น้อง มื้อนี้ก็อากาศครึ้มๆจ้ะพี่น้องคือฝนสิมาแน่เบิ่งโมดนั่น มันยามหนาวมันเป็นมันอยากครึ้มๆท้องฟ้ากะ บ่มีแดดเลยพี่น้องเอ้ย ทางนี้นี่ก็เฮ็ดกันอย่างขยันขันแข็งบ่ น้องลุงหยอกกับหมาอยู่ น้องนัดเฮ็ดซอยสะอ้นพี่น้อง เพิ่นล่างอันนี้ล่างผู้เดียวเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย แม่น้อยกับมันน้องนัดฮักขาลงมาทายาแนวซอย แล้วถ้ามันแห้งคักๆแล้วก็สิเก็บอันน่ะขี้เหงื่อ ขี้เหงื่อแถวนี้ซอยกันพี่น้อง ขี้เหงื่อหลายอะไร เนาะอ้นเนาะ บ่ให้เว้าเลยเดี๋ยวเราเก็บซอยกันถ่ายมันแห้ง แห้งอีกสักพักก่อนเนาะถ่ายมันแห้งจักนิดนึงก่อนเนาะ
เออ
ถ้ามันแห้งก่อนพี่น้องเอ้ยก็สิซอยกันนี่แหละ คนละไม้คนละมือเพิ่นก็ สองคนพากันงุมเห็ดอยู่สร้างหน้าแล้วก็เพิ่นเห็ดสองคน มันก็สินานแล้วสร้างหน้าท่านะ ทาสีขอบขอบเฮือนลุ่มขอบนะจ๊ะพี่น้อง ทายาแนวแล้วยังสิได้คัดอีกได้นี่เนาะ
มันเปื้อนลูกยับออกไหมลูก
ยายยาทายาแนวแล้วยาแนวแล้วก็ยังสิได้คัดอีกเด้อพี่น้องเด้อคัดอีกรอบหนึ่งล้างอีกรอบหนึ่งเนาะ
แม่นแล้ว
ได้คัดได้ถูอีกรอบหนึ่งมันไม่ได้ออกง่ายนะนี่ไดได้ลงมือเฮ็ดเอง <laughs> สีครีมเนาะยาแนวกันเนาะขี้เหงื่อนี่มันยังบ่ทันแห้งพี่น้องคันมันแห้งก็สิได้เก็บอยู่ดอกมันยังเปียกอยู่เพราะว่าน้ำเขายังใส่น้ำใส่ในอยู่ตกหน้าร้านแหกไปเลยพี่น้องเอ้ยเมื่อใดเขาสิอันนั้นถ้าโอนทาสีนี่สร้างนะ
อันนี้ยังสีแลนบัวก่อนแลนบัวแล้วจึงจะทา
ทาแต่ทางหลังมันก่อนเลยเนาะทางนี้เพิ่นอันเพิ่นก็สิให้สร้างหน้าแลนบัวก่อนเด้อพี่น้องเด้อแลนคือประตูนี่แหละทางใหญ่เข้านี่แหละแลนนี่แหละค่ะแลนแบบเดียวกับประตูทางใหญ่มันจังเรียบๆแลนบัวประตูเพิ่นห้องพี่น้องขี้หยอกขี้เหงื่อก็หลายนี่ถ้ามันแห้ง
หาย เอียงพี่เลย
ถ้าให้มันแห้งแล้วก็สิพากันเก็บกันกวาดอนามัยซอยกันพี่น้องเอ้ยถ้าแต่มันแห้งอย่างเดียวหมาน้องนัดก็มาเฮ็ดซอยบ่ <laughs> ไล่ไปที่น้องนัดก็ได้มาเหยียบอยู่เขาท่าเลยเฮ็ด
เพิ่นมองนอนเพิ่นแล้ววัน
เอออันนั้นบ่อ้นขันบ่อ้นเขาสิขันอยู่บ่อันอันนั้นเฮ็ดเป็นราวสแตนเลสใส่นะ
ฮะ บ่บ่บ่
ฮะ
บ่มีเงินดอก
ใส่สแตนเลสหั่นนะอ้อมหั่นนะ
บ่มีเงินดอก
บ่อนาคตข้างหน้าข่อยว่า
บ่ดอก
มันก็คักคือกันนะคันใส่สแตนเลสอ้อมนะ
เปลืองเงินซื่อๆ
อ้อมแต่สองข้างนี่
เฮาบ่ได้มีเด็กน้อยทานเป็นอีลุงก็ใหญ่เลย
ใส่ เนาะ เออ บ่ใส่ก็ได้มันเปลืองเงินแม่นของเจ้าอยู่
เปลืองเงินนะ
เพิ่นว่าบ่ใส่สแตนเลสนี่อ้อมข้างนั่นน่ะ
สิเฮ็ดก็มีแต่ผู้ใดห้องครัวข้างหลัง
มาพี่น้อง อ้อมมานี่แล้วก็
กับอันนี้แหละหัวห้าวเฮาแล้วก็ยังมีแล้ว
เออ
หน้าบ้านเฮาอีกอุ๊ยทั้งหลาย
มันยังหลายอย่างอยู่เนาะอ้นเนาะนี่ทางข้างนั่นก็อันนั้นเทได้พี่น้องเอ้ยทางข้างๆก็เทคันบ่เทนี่โอ้ยฝนตกก็มายุมายะอีกคือเก่าเลยคันบ่เทก็
ไว้ก่อนเพาะทงแล้วเดี๋ยวนี้ก็ได้
ให้มัน <laughs> อดเอาอดเอา
เพาะทงแล้วไว้ก่อนหาเว้าซื่อๆ
เฮ็ดแล้วมันได้เฮ็ดแล้วค่ะเฮาก็อยากให้มันแล้วอยากให้มันงามเนาะเฮือนกันเนาะผู้ใดกันเนาะ
อือ
บ่ได้ติดอกไผก็อยากให้มันแล้ว เพื่อสิเททางแถวนี้อีกเนาะอ้นหน้าบงหน้าบ้านอีกบัดนี้ หัวแค่อีกนี่แน่ เพิ่นก็สิเฮ็ดหมด
คนละครึ่งนะกับแม่น้อย
เออบ่ได้ยากดอกคนละครึ่งกะ ให้ผัวข่อยเราเป็นสร้างซีมังเฮาก็อันนั้นออกกันเด้สร้างหน้ากับสร้างสองคนเพิ่นเด้
เออ สองคนเห็ด
เออสองคนเฮ็ดแล้วคราวเดียวตัวนี้เนาะ ให้เพิ่นสองคนเด้อพี่น้องเด้อสร้างหน้ากับสร้างวัน
หัวนี่นะ
เฮาก็อันนั้น ออกค่าขี้ดินบล็อกกับค่านี่นี่ช่วยกันเนาะ
ตะนางตะนางคอยกำไปไกลเติบไปได้ฝุ่นอะไร ตัวเกาะทางหลังน่ะยัง
โอ้เหลือหลายอยู่เลยเนาะของเจ้าเนาะ บ่ได้ยากดอกออกกันมีหยังกะ
ซื้อก็ไม่ได้ซื้ออันปูนกับบล็อกหันเสาหัน หัวตัวอะไร
เช้าเอง
ครึ่งกลาง
น้องนัดนั่งเลยติ <laughs> นั่งเลยว่าน้องนัด อ่ะน้องนัดลาคลิปหน่อยลูกกับสาวอ้นนะ ลาหน่อยลูก
คลิปนี้น้องนัทก็ขอลาไปก่อนนะพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจด้วยจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องนัทพ่อวันแม่น้อยด้วยจ้า
ฝากช่องไผแน่
ฝากช่องลุงนภาแม่เลี้ยงเดี่ยว น้องลุงคนน่ารักป้าหวัน ที ที เอส จ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะจ๊ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อ